มาแล้วหนึ่งตัวนี่ บรรยากาศในร้านครับนี่ครับ นี่ครับผมเข้าปากนะฮะ มาอีกตัวแล้วครับโอ้โห กุ้งตัวใหญ่ครับผมโอ้ย มาอีกตัวแล้วครับผม มาแล้วครับผมนี่กุ้งตัวนี้ตัวใหญ่ครับเต็มปากตัวเบลเลอร์ครับตัวนี้ โอ้ยยอดครับ ติดกล้ามเต็มฮะกล้ามเบลเลอร์เลยฮะยอดมากนะครับอีกตัวช่างแล้ว ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่อตกกุ้ง7days ครับ ราชพฤกษ์นะเพิ่งมาครั้งแรก ก็ไปดูกันครับ ตอนนี้เข้ามาในร้านนะฮะร้านสะดวกสบายมาก น้ำใสใสดูเลยยอดเลยครับผม เดี๋ยวไปรอดูผลงานเนี่ยครับ มาแล้วครับตัวแรกฮะ มันติดอะไรอยู่เนี่ย ติดขา โอ้โห ครับผมลืมถ่ายตอนในนั่นนะ ตอนวัดขึ้นมาติดก้ามเลยครับผม ตัวเบ็ดพี่ไทยมานั่งก้าวฮะคมจริงครับผม สองตัวติดขา <laughs> ติดกล้ามโอเคครับผม ลืมถ่ายตอนทุ่นเดินเอาใหม่ครับ กุ้งมาอีกแล้วครับผม ตัวที่สามมาแล้วครับผมกลืนนะครับ นี่แน่อยู่เลยไม่ได้ถ่ายด้วย เอาละครับมาอีกแล้ว ฉันจะกินแล้วมันก็หายไป รอลุ้นครับผมเมื่อกี้ เดินผ่านแล้ว ไม่เป็นนะฮะ ปลา มาแล้วหนึ่งตัวนี่ เข้าปากไหมพี่ โอ้โหยอดเลยครับ นี่ครับบ่อ7 Day นะฮะ เส้นราชพฤกษ์ตรงนี้มันราชพฤกษ์ใช่ไหมพี่ นี่ครับของบ่อนะฮะ ยอดครับ บรรยากาศในร้านครับนี่ครับ เซียนสาวครับ ได้มาแล้ว นี่ครับผมเข้าปากนะฮะ 7DAYs ครับ ยอดครับ เข้าปากค่ะนี่ครับ ครับผมโอเค เหมาเลยอ้าวของเราพาไปไหนละ <laughs> พาไปไหนไปเนี่ย มาอีกตัวแล้วครับโห นี่ยอดครับผม ได้อีกแล้ว กุ้งตัวใหญ่ครับผมโอ้ย ขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้โห ตัวใหญ่แต่ตัวอ้วนเนี่ยตัวนี้ มาอีกตัวแล้วครับผม เฮ้ยมาแล้ว ได้อยู่คนเดียวเลยครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วฮะ บ่อ7DAys นะครับบรรยากาศดีครับ น้ำสวยเลยอะ มาแล้วตอนนี้ช่างแล้ว เดินครับผมปึ๊บโอ้โห ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมาแล้วโอ้โห ยอดครับ <laughs> เข้าปากนะฮะ นี่ครับโอ้โหยอดครับ มาแล้วครับผมนี่โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับเต็มปากครับผม เป็นเนื้อกุ้งครับ กุ้งผาครับตอนนี้ ของเราก็กินนะน่ะ มาแล้วครับผมตอนนี้
เตรียมบัตรเบอร์6ให้ผมดูหน่อยเนาะบัตร6
ตัวเบลเลอร์ครับตอนนี้
โอเคเจอแล้วครับบัตรเบอร์6ครับสายเดี่ยวอยู่ตรงนี้ครับไม่ใช่สายเดี่ยวสายคู่ข้างเล็กข้างใหญ่ข้างหนึ่งข้างไม่เท่ากัน
เข้าปากไหม <laughs> โอ้ยยอดครับ
เล็กข้างใหญ่ข้างตัวนี้ครับเจ้าของกุ้งเปิดอะไรดีครับตัวนี้ครับ
มาแล้ว
ที่300ชายน้ำหนักที่เท่าไหร่ที่ ออกที่นะครับตัวนี้ครับ
เอ้า
53 กรัม
<laughs> หลุดอ๋อ
ชายที่63มีใครจะเล่นที่ไหม
มาแล้วตัวเล็กตัวนี้
มีไหมครับฝั่งที่มีไหมครับ
มาแล้วครับผมตัวนี้
นี่ครับ นี่ครับ
ติดกล้ามเต็มฮะกล้ามเบลเลอร์เลยฮะยอดมากเลย
มีไหมไม่มีกันเหรอไม่มีใครเล่นแล้วเหรอมีลมตีลม
มาแล้วครับอีกตัวช่างแล้ว
ลมพัด นะครับเนี่ยมันก็จะเป็น -1 1 -1 อย่างเงี้ยอยู่ตลอดต้องดูช่วงจังหวะก่อน
ถ่ายไม่ทันนะฮะที่นี่ นี่ครับมาอีกแล้ว บรรยากาศนะฮะบ่อ 7DAYs นะ
ก็พยายามจะดูแล้วนะครับพยายามจะดูแล้วแต่มันก็ยังเป็นอีก
คนก็เริ่มเยอะแล้วครับตอนนี้ มาแล้วครับตัวแล้วครับตัวสวยเลยครับอันนี้
ออกชื่อครับ
นี่ สุดยอดครับ แอบได้นี่เอง <laughs> โอเคครับพี่ครับขอบคุณครับ บรรยากาศนะฮะตอนนี้ช่วง3 ทุ่มละ บ่อตกกุ้งนะครับ 7 Day คนเยอะ ครับผมตอนนี้ก็หมดเวลา เดี๋ยวกลับก่อนแล้วกัน วันนี้ก็มาเซิร์ฟครับบ่อ 7 Day ครับ ผลประกอบการวันนี้ครับ พอได้ครับผม ข้างนอกก็เป็นผับเป็นเธคครับ นี่ครับ นั่งกินชิวๆครับผม เตรียมขึ้นรถก่อน วันนี้ก็ บ่อดีนะ น้ำใสดิ กุ้งก็จับนะ ไงก็อย่าลืมติดตามนะ MONSTERFISHINGTHAILAND แล้วก็มะเหมี่ยวศรีสเตชันนะครับ คลิปต่อไปจะไปที่ไหนก็ คอยติดตามดูกันโอ้ รถเต็มแล้วตอนมาตอนแรกรถไม่มีเลยนี่ครับ 7 Day ครับผม เดี๋ยวพบกันโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ ครับผมวันนี้ต้องขออภัยนาๆเรื่องมุมกล้องด้วยนะครับ พอดีมาคนเดียวครับมาถ่ายคนเดียวก็ลำบากนิดนึงครับ ไงก็ อย่าลืมติดตามนะ MONSTERFISHINGTHAILAND แล้วก็มะเหมี่ยวศรีสเตชันครับ นี่ครับบ่อตกกุ้ง 7 Day ครับ ดีนะ ร้านดีเลยอ่ะ น้ำสวยดี บรรยากาศก็ดีครับผม ไงก็ ถ้าว่างๆใครอยู่ใกล้ๆเส้นราชพฤกษ์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาลองดูกันครับผม นี่ครับ ไงก็ อย่าลืมติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลากลับก่อน มาคนเดียวด้วย <laughs> ขับรถกลางคืน ลำบากนิดหนึ่งครับ งั้นไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ